สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูเส้นทางเขาขาดในจังหวัดอุตรดิตถ์กันนะคะ ก็เส้นทางเขาขาดนี้บอกก่อนเลยว่ามันเป็นเขาลูกเล็กๆ ไม่ค่อยสูงชันมาก ไม่ค่อยน่ากลัวนะคะ แต่ว่าก็คือเวลาขึ้นมันก็จะขึ้นจนสุดแล้วก็ลงนะคะ เส้นทางเขาขาดก็จะไม่ค่อยน่ากลัวสักเท่าไหร่ วันนี้เราขับรถ Full Trailer กันนะคะ Full Trailer ก็คือรถพ่วงนะคะ ก็ข้างหน้าก็จะเป็นแยกไฟแดงนะคะ ตรงไปไปอุตรดิตถ์ เลี้ยวซ้ายไปอำเภอพิชัย เลี้ยวขวาไปอำเภอชาติการนะคะ เป็นแยก ตรงนั้นเรียกว่าแยกหนองกวางนะคะ ตรงแยกไฟแดง สำหรับคลิปนี้ก็คือ เราจะพากแบบว่าให้ดูป้ายสัญลักษณ์ข้างทางไปด้วยนะคะ ให้เรียนรู้ป้ายสัญลักษณ์ข้างทางไปด้วย เหมือนกับเป็นการให้ความรู้ไปด้วยเนาะ ให้เราขับรถแล้วก็สังเกตข้างทางไปด้วย เราจะได้จำเส้นทางได้ไงคะ นี่นะคะ ข้างหน้าก็จะถึงแยกหนองกวางแล้วนะคะ แยกไฟแดงหนองกวาง บางทีไฟแดงก็ใช้ได้ บางทีไฟแดงก็ใช้ไม่ได้นะคะ อย่าลืมค่ะ ถ้าเกิดถึงแยกแยกหนองกวางแล้ว เตรียมตัวเรากำลังจะขึ้นเขาขาดแล้วนะคะ เอ่อ รถพ่วงอย่างที่เราขับเนี่ย คือวันนี้เราน้ำหนักมาเต็มพิกัดนะคะ ห้าสิบห้าร้อย คือ full trailer สำหรับรถเทรลเลอร์ ภาษาอังกฤษก็จะเรียก semi trailer นะคะ น้ำหนักเต็มพิกัดก็ ห้าสิบห้าร้อย เหมือนกัน แต่ว่าถ้าสองคันก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบห้า นะคะ นี่นะคะ ตรงแยกหนองกวาง ก็จะมีจุดพักรถตรงนี้นะคะ มีร้านข้าว แล้วก็มีเวิ้งสำหรับให้รถบรรทุกจอดนอนได้ ตรงนี้มีร้านป่ายางด้วยนะคะ บางทีเราก็จะมาจอดนอนกันตรงนี้นะ ก่อนขึ้นเขาขาด นี่นะคะ เนี่ยค่ะ แบบนี้เขาเรียกกันว่า full trailer นะคะ นี่นะคะ ป้ายอุตรดิตถ์อีก สามสิบหก เด่นชัยอีก แปดสิบเจ็ด แล้วก็ลำปางอีก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ กิโลนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นเขาขาดกันแล้วนะคะ นี่นะคะ จะมีป้ายเขาขาดอยู่ตรงนี้ คือเขาเนี้ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดส่งลงไปแล้วไปถอนอ่ะ ก็ เกียร์หนึ่งก็ขึ้นไหว หนึ่งพิเศษก็ได้ ถอนขึ้นง่ายๆสบายๆนะคะ คือบางคนถ้าเกิดไม่ชินทางอ่ะ ก็ได้ ก็ ก็ถอน ถอนขึ้นอยู่นะ สำหรับเขานี้ก็จะมีเขตตรวจจับความเร็วทางขึ้น ด้วยนะคะ ทางขึ้นเขาเป็นระบบอัตโนมัตินะ ก็จะมีป้ายบอกขึ้นเขายาว หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้น แต่ว่ามันจะขึ้นเรื่อยๆไง แต่สำหรับรถ คือถ้าเกิดไม่ได้ส่งไปอ่ะ ก็จะขึ้นสองคือสบายๆนะ ขึ้นไหวเลยอ่ะ แบบไม่ ไม่ ไม่ชะงักเงี้ย เอ่อ ป้ายนี้ก็จะเป็นป้ายทางคดเคี้ยวนะคะ ป้ายนี้ก็คืออีกสามร้อยเมตรจะเป็นทางคดเคี้ยวนะคะ ถ้าเกิดเราบอกผิดพลาดประการใดคอมเมนต์สอนเราได้นะ คอมเมนต์บอกเราได้นะ ช่วงนี้ก็จะเป็น ค่อยๆไต่เกียร์สองขึ้นไปเรื่อยๆนะ เพราะว่าทางมันเหมือนมันไม่ชันมาก แต่ว่าคือมัน มัน มันจะขึ้นเรื่อยๆไง มันเป็นทางขึ้นเรื่อยๆ อันนี้คือป้ายบอกหมายเลขถนนนะคะ ทางหลวงหมายเลขสิบเอ็ด ป้ายสัญลักษณ์นี้คือ ถ้าฝนตกก็จะถนนลื่น ให้ใช้ความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ก็สำหรับรถใหญ่ๆอย่างเราอ่ะ มันไม่ถึงอยู่แล้วแหละ หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอ่ะ แต่คือเขาปักเตือนรถเล็กๆไว้ไงก็นี่ก็จะขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ คือเขาลูกเนี้ย จะใช้ระยะเวลาการเดินทางอยู่ที่ประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก็จะขึ้นแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร แต่ว่าคือมันขึ้นแบบว่าขึ้นไม่ ไม่พักเลยไง ขึ้นแบบค่อยๆขึ้น ค่อยๆค่อยๆขึ้น ค่อยๆไต่ไปเรื่อยๆไงคะแล้วเวลาฝั่งทางนู้นลงอ่ะ คือเขาก็จะลงมายาวๆ เหมือนกับทางฝั่งเราขึ้นเหมือนกันนะคะ มันไม่น่ากลัวแต่ว่าถ้าเกิดประมาทมันก็ถอนตอได้นะคะ สำหรับเขานี้ แต่ถอนยังไงก็ขึ้นอะเขาเนี้ย ก็พอหลุดโค้งนี้ไปแล้วก็จะเป็นทางลงแล้วนะคะ ก็จะมีป้ายเตือนให้เราลดความเร็ว คือการขับรถอะ ถ้าเกิดเราเป็นคนช่างสังเกตใช่ไหม สังเกตตามป้ายข้างทางอะ แล้วเราปฏิบัติตามป้ายข้างทางอะ เราว่าทุกคนสามารถขับได้ ไปได้หมดทุกคนนะคะ นี่ป้ายลดความเร็ว อันนี้คือจะจะเป็นทางลงแล้วนะ แล้วก็จะมีป้ายเตือนกล้องจับความเร็วด้วยนะ อันเนี้ยคือป้ายเตือน คือให้ขับด้วยความเร็ว หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วก็มีกล้องจับความเร็วด้วย คือลงเขาบางทีมันก็อาจจะลงสำหรับรถเล็กๆอ่ะอาจจะลงมากกว่า หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อันนี้ก็จะเป็นป้ายทางโค้งยาว หนึ่ง กิโลเมตรนะคะ ให้ใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษ ทางโค้งลงเขาโปรดระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะ นี่ รถบรรทุกหัวจิ้มคือ ป้ายสัญลักษณ์ให้ใช้เกียร์ต่ำนะคะ ให้ใช้เกียร์ต่ำลง ทางลงเขาแล้วค่ะก็สำหรับทางลงกับทางขึ้นอ่ะ ทางลงจะอันตรายมากกว่าทางขึ้นเขานะคะ เพราะว่าทางลงมันใช้ความเร็วได้มากกว่าทางขึ้นเขา แล้วโดยส่วนใหญ่ก็จะประมาทกันที่ทางลงนี่แหละค่ะ ก็จะเป็นทางลงด้วย แล้วก็ทางโค้งลงด้วยนะคะ ก็ คราวนี้ถือว่า ชิลๆเนาะ มัน มันถือว่าเบส ไม่ มันไม่ถือว่าเบสิกนะ แต่ว่าคือมันง่ายกว่าเขาฝางที่ว่าเมื่อลงเมื่อคลิปที่แล้วไง เขาฝางอันนั้นต้องลงเกียร์ เกียร์หนึ่ง เกียร์สองเลยอะ เออ แต่ แต่คราวเนี้ยสามารถลงได้ถึงสี่ ห้า หก เจ็ดเลยอะ ใครใจถึงหน่อยก็ลงแปด แต่ไม่แนะนำ นี่นะคะ ป้ายแดงของฮีโน่ ก็คือท้ายๆคลิปเนาะ เราก็ บีบแตรทักทายเขาไปแล้วเขาก็ทักทายกลับมาด้วย กว่าจะตามทันก็ <laughs> นานพอสมควรนะ เส้นทางนี้ก็จะเป็นเส้นทาง จากพิษณุโลกนะคะ ไปอุตรดิตถ์ไปแพร่เนาะ แล้วก็ ไป เอ่อ พะเยา ไปเชียงรายนะคะ จะต้องขึ้นเขานี้เนาะ เป็นเขาแรก แล้วก็คลิปต่อไปก็จะเป็นเขาพึงนะคะ ที่จะลงให้ดูในคลิปต่อไป แล้วคลิปถัดไปก็จะเป็นเขาเงา คือรอบนี้คือได้ทั้งสามคลิปเลย เดี๋ยวจะทยอยตัดต่อแล้วก็ลงคลิปให้ดูกันเนาะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้คือผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากคอมเมนต์ ฝาก เอ่อ อะไรอะ ฝากแนะนำ ฝากพูดคุยกันด้วยนะคะ เนาะ ก็ถ้าเกิด ชอบคลิปแนวนี้ก็ช่วยกันกดไลค์เยอะๆนะ เรา พอเวลาเราเดินทางเอารถพ่วงเราผ่านเส้นทางไหน หรือว่าวันไหนเราขับรถยนต์ เราไปเที่ยวเส้นทางที่สูงชันกว่านี้ เราก็จะเอาคลิป การเดินทางมาฝากกันเนาะ คือช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนไง มันก็เลยเขียวชอุ่มถนนที่แบบอย่างสวยงามนะคะ ก็ฝากไว้นิดนึง ขับรถก็มีน้ำใจให้ซึ่งกันและกันนะคะ ทั้งรถเล็กรถใหญ่เนาะ ขอให้ทุกคนเดินทางอย่างปลอดภัยนะคะ เดี๋ยวเราจะ ตามไปดูรถ ป้ายแดงนะคะ คือเราอะ ใฝ่ฝันมากเลย เราอยากขับป้ายแดงแบบเนี้ย คือขับแบบ เป็นที่ต่อมาเสร็จ อันนี้น่าจะเป็นป้ายแดงจากสามมิตรนะคะ สามมิตรนครปฐม มุ่งหน้าขึ้น เชียงรายแน่เลย มาแบบ เต็มสูบเอาไปส่งให้ลูกค้าแล้วนะคะ ก่อนจบคลิปไปเดี๋ยวเราก็ฝากทิ้งท้ายด้วยการบีบแตรทักทาย รถป้ายแดงจากสามมิตรไว้นะคะ